ราคาข้าววันที่ 12 มกราคม 2569 ข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวไทย ข้าวเปลือกหอมมะลิเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ 11,500 ถึง 17,500 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ 8,200 ถึง 10,400 บาท ส่วนข้าวเปลือกเจ้านั้นยังคงเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ 5,700 ถึง 7,700 บาท ราคานี้ยังไม่หักค่าความชื้นและสิ่งเจือปนนะครับ ราคาแต่ละจังหวัดได้เท่าไหร่ แปะไว้ให้ท้ายคลิปแล้ว ชาวนาไม่ได้ขอความสงสาร แค่ขอความเป็นธรรม เขาบอกว่าห่วงใย แต่ไม่เคยลงมาเหยียบดิน เขาบอกว่าเข้าใจ แต่ไม่เคยอยู่ในวันที่ชาวนาไม่มีจะกิน เลือกฟังเสียงในห้องประชุม คำพูดสวยๆ ลอยมาจากข้างบน ส่วนความจริงจมอยู่กับโคลน